สำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อขวดน้ำรุ่นนี้ไปนะครับ เวลาที่เราเติมน้ำใหม่ๆแล้วก็หมุนฝาเข้าไปใหม่ๆนะครับ เวลาที่เรากดเนี่ยฮะมันจะไม่ออกทันทีนะครับ มันจะค่อยๆวิ่งขึ้นไป แล้วก็มาเจอที่หัวปั๊มตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะพุ่งออกมานะครับ ส่วนตรงนี้ครับจะเป็นเหมือนกันทั้งหมดนะครับเนี่ย จะเป็นเหมือนกันทั้งหมดนะฮะเหมือนกันหมดเลยครับ แนะนำให้คุณลูกค้าใส่เข้าไปปั๊บนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ อย่าให้หลวมนะเนี่ย หมุนให้แน่นนะครับ ถ้าเกิดว่าหลวมเนี่ยอากาศเข้าตรงนี้ มันก็จะไม่ออกเหมือนกันครับ แรกๆจะกดจะไม่ออกทันทีนะเนี่ย ประมาณนี้ครับ กดแบบที่ว่ายังไม่มีน้ำขึ้นมาเนี่ยประมาณถ้าเผลอๆบางอันเนี่ย5 ครั้งเนี่ยบางคนก็10ก็มีครับ เฉพาะในช่วงแรกครับ พอมันมีน้ำ อยู่ในหลอดนี้แล้ว หรือว่ามีน้ำที่จุกปั๊มตรงนี้แล้วเนี่ย ครั้งต่อไปมันก็ใช้งานง่ายครับ แต่ขอเน้นย้ำว่าตรงเนี้ยให้คุณลูกค้าหมุนให้แน่นๆนะครับ ถ้าไม่แน่นเนี่ย อากาศมันจะเข้าครับ มันก็ทำให้กดไม่ออกครับนี่เนี่ย ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ